โอ้โห ฝีมือวาดรถของเราอย่างเทพอะดูดิยังกับแลมโบกินี่ วาดรถเสร็จแล้ว พับเครื่องบินต่อดีกว่า เอา เป็นกายหายไปไหนเนี่ย อ่ะอยู่นี่ไง อ่ะเจ๊
ชิต้าจะเอากรรไกรไปทำอะไร
อ๋อ เอามาตัดกระดาษอะจะไปพับเครื่องบิน
อ๋อ ตัดกระดาษอะต้องใช้กรรไกร แต่ถ้าอยากจะตัดใจอะต้องใช้เวลานะชิต้า
ฮะ
อ่ะจำไว้
อีหยังวะ อารมณ์ไหนเนี่ย
ไปไหนนะ ไว้ตรงแถวๆนี้ไม่ใช่หรอ บนโต๊ะก็ไม่มี อ๋อใต้โต๊ะก็ไม่มี แล้วเอาไว้ไหนเนี่ยเรา ไม่มีเลย เอาไปไว้ตรงไหนเนี่ย
หาอะไรอะแม่
หาโทรศัพท์อะสิ ไม่รู้แม่เอาไปวางไว้ตรงไหน
เอ้าแล้วแม่เป็นคนวางเอาไว้แม่ไม่รู้หรอว่าวางไว้ตรงไหนอะ
โอ้ยถ้าแม่รู้อะแล้วแม่จะมาหาเหรอ แม่ก็วางวางไว้ แล้วแม่ก็ลืมเนี่ย
อ๋อลืมมันก็อย่างนี้แหละแม่ สมองอะมันบอกให้ลืมหัวใจอะมันบอกให้จำความรักอะมันบอกให้ทำแต่ความทรงจำอะมันบอกให้พอนะแม่
ฮะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับโทรศัพท์แม่อะ
ก็อย่างนี้แหละแม่คนเราอ่ะมักจะลืมในสิ่งที่ไม่ควรลืมมักจะจำในสิ่งที่ไม่ควรจำ
ฮะ อะไรของเขาเนี่ย แทนที่จะมาช่วยเราหากลับมาพร่ำเพ้ออะไรเนี่ย หาต่อดีกว่า เอาไปไว้ไหนเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่น่าสิ่งเลยเรา เจ็บโอ้ย
อ้าวน้อง เป็นไรอ่ะ
อ๋อพอดีซิ่งไปหน่อยเจ๊ เลยล้มเข้าไป
ก็อย่าซ่ามากนักดิ ขี่ให้มันเบาๆหน่อยสกูตเตอร์อ่ะ
ขี่เบามันก็ไม่หนุกดิเจ๊มันก็ต้องซิ่งกันหน่อยดิเจ๊
เออซิ่งแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
เป็นดิไม่น่าถามเจ็บด้วยน่ะ
อ๋อเจ็บมันก็อย่างนี้แหละเจ็บที่สุดอ่ะไม่ใช่การจากลาแต่เป็นการที่เดินออกมาทั้งที่ใจยังรักอยู่
ฮะ
จำไว้นะน้องเจ็บแล้วจำอ่ะคือคนเจ็บแล้วทนอ่ะคือ
เอา ควายเต็มหน้าเลยเรา เจ๊เขาเป็นอะไรของเขาอ่ะทุกคน
โอ้โห ฝีมือศิลปะเรา มันก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันนะเนี่ย ฝึกอีกหน่อย น่าจะไปแข่งวาดรูปไปเลยเนี่ย แม่ สวย อุ้ย ลิควิดโตอีกแล้ว อืม เอ้าเจ๊
ชิต้าใช้ลิควิดด้วยเหรอ
เอ้า ถามได้เจ๊ ใช้ดิ
จะใช้ทำไมอ่ะลิควิด
อ้าวเจ๊ ก็เวลาเราใช้ปากกาเขียนผิดเนี่ย เราอ่ะก็ใช้ลิควิดลบไง
ชิต้าชิต้ารู้อะไรไหม
ฮะ รู้อะไรอีกอะ
ความรักอ่ะมันก็เหมือนรอยปากกา คำบอกลามันก็เหมือนลิควิด ถึงแม้ว่าเราจะลบได้สนิท แต่รอยลิควิดอ่ะมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ฮะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเขาปะเนี่ย
เกี่ยวดิคนเราอ่ะทำผิดมาตลอดนั่นแหละแต่มีถูกแค่สองอย่างรู้ไหม
ฮะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่ถูกหลอกก็ถูกทิ้งอ่ะจำไว้
ฮะ
อ่ะ
바람이 불어온 그 밤에 꺼지 했던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까 봐
ฮะ รอบนี้ มีเสื้อด้วยแฮะ ไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤
และยิ่งไปกว่านั้นนะชิต้า
내 안에 담 아 두고 있 어
เจ็บกว่าการถูกหลอก คือเชื่อมาตลอดว่าถูกรัก
언제까지나 it's alright 내 안에
ฮะ
너만
ยังไม่จบอีกยังมีแถมด้วย
수 있는 순간이 바로 지금이야.
แม่วันเนี้ยเจ๊เขาเป็นอะไรอ่ะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แปลก
จริงเพ้ออะไรแล้วก็ไม่รู้
ใช่เพ้อจังเลยแม่ต้องพาเจ๊อะไปหาหมอไหม
ๆเฮ้ย แม่ว่ายังไม่ต้องหรอก มันยังไม่หนักขนาดนั้นมั้ง
ตอนนี้ยังไม่หนักแต่อนาคตไม่แน่
เอาอยู่พร้อมกันพอดีเลย อืม แม่ หาโทรศัพท์เจอยัง
ฮะยังเลย
ก็อย่างนี้แหละแม่ ถ้าจะตัดก็ตัดให้ขาด แต่ถ้าจะให้โอกาสก็ขอให้ลืมทุกอย่างที่เคยผ่านมา
มาอีกแล้ว
นั่นดิ
แล้วน้องอ่ะ หายเจ็บยัง
เออยังเจ๊
<laughs> ไม่เจ็บหรอกที่เธอบอกลา แต่มันเจ็บที่เธอสัญญาว่าจะไม่ไปไหน
มันมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ชิต้า
ครับครับครับ
จำไว้นะ ถึงความรักจะพัง แต่ความทรงจำยังอยู่
โอ้มาเป็นชุดเลยแฮะ
แม่หนูว่าต้องถึงมือหมอแล้วแหละ
เออแม่ก็ว่างั้นอะ
ใครมีคำคมเด็ดๆ คอมเมนต์มาเลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะรวบรวมไปทำคลิป ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ